หนึ่ง ไม่ทำอะไรเลย ไม่คิดอะไรเลยสอง มีเวลา มีโอกาส ก็ว่างๆอยู่อะ มีเวลามีโอกาส ว่างๆแต่ไม่ทำไม่แต่ไม่หางานทำคนเราจะหางานทำเนี่ยอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ยังไง ก็หางานทำได้สาม มีงาน มีสิ่งควรทำ ยิ่งกว่าแต่ไม่ทำ กลับไปทำในสิ่งที่ตนชอบ และมีความเพลิดเพลินสี่ หางานเบามาทำ เพื่อไม่ต้องทำงานที่หนักกว่าห้ามีงานทำแต่ไม่อยากทำดื้อๆหก นอนเกินกว่าควร นอนเกินกว่าควร พักเกินกว่าควร เล่นเกินกว่าควร เล่นหรือเริงรมมากกว่า และอยู่ว่างๆเกินกว่าควร นี่สรุปแล้วก็ละเอียดนะ